สวัสดีครับ ผมคุณลุงขายรถนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า TOYOTA ALTIS นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ เป็นรถปี สิบแปด สิบเก้า นะครับผมแล้วแต่รุ่นแล้วแต่คันนะครับ ส่วนมากรถจะเป็นสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินนะครับ คันที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นโฉมปี สิบเก้า นะครับ ตัวนี้ปรับราคาพิเศษนะครับ เหลืออยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ ทางบริษัทได้ปรับราคาลงมาแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ สังเกตดูจากตัวก่อนนะครับ ด้านหน้าค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ ไฟหน้าก็จะทรงสปอร์ตขึ้นนะครับผม ล้อแม็กจะเป็นลายดำปัดเงานะครับ เป็นลายก้านนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับ คันที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆนะครับ ในในกรณีที่มีการสั่งซื้อเข้ามาหรือลูกค้าสนใจนะครับ เราจะปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบทุกคันนะครับ ทุกคันนะครับจะเป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับ จะไม่มีเรื่องของน้ำท่วมไฟไหม้อะไรพวกนี้ของเราจะไม่มีนะครับ รถจะไม่ติดแก๊สนะครับ จะเป็นรถเดิมๆนะครับ รถทุกคันเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะครับ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ คาดเคลื่อนคาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ ด้านท้ายนะครับจะมีแปะตัวโลโก้ว่าเป็น หนึ่งจุดหก จี นะครับผม ส่วนเส้นโครเมียมที่ทุกคนทุกคนเห็นอยู่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เส้นเขาจะใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเล็กลงนะครับ ด้านท้ายก็ถือว่าสวยงามนะครับ สภาพตัวรถนี่บอกได้เลยว่าค่อนข้างมาสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ภายในอย่างที่ผมบอกไว้ถ้า หนึ่งจุดหก จี เนี่ยจะเป็นสีเบจนะครับ ถ้าเป็นตัวของ หนึ่งจุดแปด ภายในจะเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูภายในกันก่อนนะครับ ดูจากฝั่งซ้ายนะครับ ด้านหลังเบาะก็ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับ รุ่นนี้ตัวของระบบแอร์ยังเป็นแมนนวลนะครับ เกียร์ออโต้จะเป็นตัว ซี วี ที แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ พวงมาลัยจะเป็น Multi Function นะครับ จะควบคุมเรื่องของตัวของวิทยุนะครับ ปรับเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของโหมดการขับขี่นะครับ การดีไซน์ภายในก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Altis เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะทนทานมากๆนะครับ และในเรื่องของการดูแลรักษานี่บอกได้เลยว่า ค่าดูแลรักษาต่ำมากๆครับผม เดี๋ยวไปดูฝั่งของผู้ขับขี่กันนะครับ ภายใน ก็จะเห็นว่าคอนโซล ดีไซน์ออกมาก็ ถือว่าสวยงาม นะครับ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ ความกว้าง กว้างขวางในการนั่งนะครับ ความสะดวกสบายเบาะเบิกก็ถือว่านั่งสบายนะครับ ตรงนี้ รถรุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน บวกลบนะครับ แต่ว่าตัวที่ทำแคมเปญ สามแสนสามหมื่นสี่พัน เนี่ย เลขไมล์ก็จะอยู่ประมาณหลักสองขึ้นไปนะครับ แต่ทุกคนทุกคันนะครับ อยากจะแจ้งว่ารถทุกคันเนี่ยเข้าศูนย์ตามระยะนะครับ จึงพูดง่ายๆว่ารับประกันได้เลยว่าเครื่องเกียร์ช่วงลงช่วงล่างตรงนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ แล้วก็ตัวของห้องเครื่องกัน เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันก่อนนะครับ ด้านหลังก็ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับ มาดูคันนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ อ่า ด้านท้ายนะครับ ซิลิโคนเดิมโรงงานยังอยู่นะครับ ล้ออะไหล่แม่ลงแม่แรงเครื่องมือตรงนี้มีให้ครบนะครับ นี่ สังเกตได้ว่า ตรงที่เก็บล้ออะไหล่ตรงนี้นะครับ จะไม่มีคราบน้ำหรือสนิมนะครับ นั่นก็แสดงว่าน้ำไม่มีรั่วเข้ามานะครับ เพราะบางคันตรงนี้พวกขอบยางนะครับ หมดสภงสภาพฝนตกหนักๆอาจจะไหลเข้ามาได้นะครับ คันนี้ด้านหลังก็เดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานมากๆ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับ ด้านหน้านะครับ สภาพห้องเครื่องคันนี้มีการล้างมาแล้วนะครับ เก็บห้องเครื่องมาหมดแล้วนะครับ ดูข้างด้านล่างนะครับ พวกเกียร์ตรงนี้จะไม่มีเยิ้มนะครับ ห้องเครื่องค่อนข้างแห้งเลยนะครับ จะไม่มีคราบน้ำมันสภาพแห้งๆนะครับ ตัวของตัวรถ ตัวตรงเบ้าโช้คนะครับ คันหน้าโลโก้โลโก้ยังอยู่ครบนะครับ เลขสามยังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวนะ ผมหาให้ไม่เจอ อ่า เลขสามนะครับ คันหน้าเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ ตรงนี้ ซอกเดิมนะครับ ตะเข็บเดิม ด้านขวาก็เช่นกันครับ ฝากระโปรงยังเป็นฝาแท้อยู่นะครับ ตัวมอกยังอยู่นะครับ แต่ว่าคันนี้มีการถอดฝาเก็บสีมาแล้วนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันไม่ได้มีการยังไม่มีการเก็บนะครับ อาจจะเก็บมันในช่วงของผู้เช่ารายเดิมเขาใช้งานอยู่นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นตรงนี้รถจะไม่มีการชนไม่มีชนหนักนะครับผม รูปทรงก็ถือว่ายังสวยงามอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ได้ทั้งสองรูปแบบนะครับ ในกรณีที่ซื้อสดจะมีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นจัดไฟแนนซ์เรามีรองรับให้ทั่วประเทศนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อคุณลุงขายรถได้นะครับ โชว์รูม จะอยู่ด้านหลังของ แบรนด์ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่รามอินทรากมเจ็ด ใครที่เข้ามารบกวนนัดหมายนิดนึงก็จะดีนะครับ เนื่องจากบางวันต้องไปหาลูกค้าหรือว่ามีการไปส่งรถนะครับผม ตรงนี้นะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลย เบื้องต้นผมจะคัดรถให้ก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยวเสียเวลา เพราะว่า รถมีจอดหลายสาขานะครับ ส่วนของตรงนี้ก็จะยังเป็นพวก Altis นะครับผมเป็นนิสสันเทอร่านะครับ ตัวเทอร่ายังว่างอยู่นะปาเจโร่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตรงนี้มีให้ให้เลือกชมหลายคัน ตัวนี้ก็เป็นรถรถราคาพิเศษให้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ ก็จะมีรถอีกหลายๆรุ่นให้เลือกนะครับ ใครสนใจนะครับ ทักหาลุงต่อได้นะครับ วันนี้นะครับสำหรับ TOYOTA ALTIS นะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ